มีหนังสยองขวัญหลายเรื่องที่อ้างอิงมาจากบุคคล หรือสถานที่จริง อย่างเรื่อง The Nun ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากคดีสะเทือนขวัญที่โด่งดังในโรมาเนียอย่าง The Tanacu Exorcism เมื่อแม่ชีฝึกหัดคนหนึ่งได้เสียชีวิตอย่างทรมาน ระหว่างการทำพิธีขับไล่ผีร้ายออกจากร่างของเธอในโบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งบาทหลวงผู้ทำพิธีและคณะถูกจับกุมข้อหาฆาตกรรม เบื้องหลังของคดีนี้จะเป็นผีหรือคน เลยชวนหลอน EP นี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบด้วยกัน เลย ชวน หลอน มาริซีกาคอนิซี เป็นเด็กสาวที่เติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนและไม่อบอุ่นเท่าไหร่ นอกจากนี้ พ่อของเธอยังฆ่าตัวตายไปตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้เธอต้องโตมากับพี่ชายในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า และเมื่อโตขึ้น คอนิซีก็มาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่เยอรมัน ก่อนที่เพื่อนของเธอที่โตมาด้วยกันจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า จะชวนให้เธอมาเป็นแม่ชีด้วยกันที่โรมาเนีย คอนิซีได้มาเป็นแม่ชีฝึกหัดที่สำนักชีในโบสถ์ออร์โธดอกซ์ของชาวโรมาเนีย ประจำเมือง Tanacu ในปี 2005 โดยได้รับชื่อคริสเตียนว่าอิรินา เธอตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของเธออย่างดี แต่พอทำไปได้สักพัก เธอก็มีอาการแปลกๆ เช่น อยู่ๆ ก็หัวเราะในระหว่างทำพิธีมิสซา และไม่นานหลังจากนั้น สภาพจิตใจของคอนิซีก็แย่ลง เธอจึงไปรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชในชุมชน คอนิซีอยู่ในการดูแลของแพทย์เป็นเวลา 2 สัปดาห์ พอเห็นว่าอาการของเธอทรงตัวแล้วจึงปล่อยเธอกลับไป แต่พอกลับมาแล้ว เธอก็มีพฤติกรรมแปลกๆอีกทำให้คอนิซีรวมถึงนักบวชทั้งหลาย เริ่มคิดว่านี่อาจจะไม่ใช่อาการป่วยธรรมดา โดยเฉพาะบาทหลวงแดเนียลเพทรู โคโรจิอานู ที่เป็นผู้ก่อตั้งสำนักชีแห่งนี้ ซึ่งหลวงพ่อแดเนียลก็จะดูแตกต่างจากนักบวชคนอื่นๆ เนื่องจากเขามีผมและเคราสีส้มที่ยาวมาก หลวงพ่อแดเนียลคิดว่าคอนิซีกำลังถูกปีศาจเข้าสิง และเขาอ้างว่ายาไม่สามารถทำให้ปีศาจออกไปจากร่างได้ แดเนียลจึงเริ่มทำพิธีไล่ปีศาจกับคอนิซี เขาจับเธอล็อกแขนล็อกขาขังไว้ในสำนักชี โดยไม่ให้กินน้ำและอาหารเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแดเนียลมีแม่ชีอีก 4 คนคอยให้ความช่วยเหลือ ตลอดหลายวันที่คอนิซีอยู่ในพิธี ไม่มีใครเห็นว่าเธอโดนอะไร แต่ที่แน่ๆ เธอดูจะทรมานไม่ใช่น้อย และอีกไม่กี่วันต่อมา คอนิซีก็เสียชีวิตอยู่ภายในสำนักชีที่ทำพิธีนั้น ในที่เกิดเหตุตำรวจพบคอนิซีเสียชีวิต โดยอยู่ในท่าทางที่ถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขน และหลังจากการชันสูตรเบื้องต้นพบว่าเธอได้เสียชีวิตจากอาการอ่อนเพลีย บวกกับขาดน้ำกับออกซิเจน นอกจากนี้ตามร่างกายของเธอยังมีรอยฟกช้ำและการถูกมัดอีกด้วย คดีนี้กลายเป็นที่จับตามองของชาวโรมาเนียรวมถึงหลายๆประเทศโดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ที่สนใจในเรื่องลี้ลับต่างๆเพื่อเฝ้าดูว่าคดีนี้จะจบลงที่เรื่องเหนือธรรมชาติหรือไม่แต่ในไม่ช้าทางตำรวจได้เข้าจับกุมแดเนียลกับแม่ชีทั้ง4คนที่มีส่วนร่วมในการทำพิธีไล่ผีครั้งนี้ในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวจนนำไปสู่การเสียชีวิตซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้คนเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งบางก็ว่าบาทหลวงแดเนียลกับแม่ชีไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นการฆาตกรรมขนาดนั้นบางก็ว่าการกระทำของแดเนียลทำให้คนหวาดกลัวต่อศาสนาซึ่งดูเหมือนว่าทางคริสตจักรออร์โธดอกซ์ก็จะคิดเหมือนกันพวกเขาทำการประณามและสั่งพักงานแดเนียลทันทีแต่แดเนียลปฏิเสธที่จะหยุดงานและยังคงมาที่โบสถ์หลายวันผ่านไปจิตแพทย์ที่ดูแลคอนิซีได้ออกมาให้การว่าคอนิซีคิดว่าตัวเองได้ยินเสียงกระซิบของปีศาจคอยบอกว่าเธอนั่นคือคนบาปซึ่งมันเป็นอาการของโรคจิตเภทในระยะแรกและเขาได้ทำการรักษาเธอด้วยยาอยู่ระยะหนึ่งแล้วซึ่งทางตำรวจคาดว่านี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้นักบวชเข้าใจว่าเธอถูกเข้าสิงแต่เพื่อนแม่ชีของคอนิซีกลับบอกว่าคอนิซีไม่เคยแสดงอาการป่วยทางจิตเลยตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันส่วนญาติของคอนิซีนั้นป้าของเธอกล่าวว่าเธอเสียโฉมมีรอยบนมือข้อเท้าและท้องพร้อมทำเครื่องหมายด้วยไม้กางเขนเรียบง่ายที่มีคำว่าซิสเตอร์อีรีนาเขียนไว้บนหลุมศพของหลานสาวเธอในขณะที่พี่ชายของเธอยืนยันว่าเขาเห็นตอนที่ปีศาจเข้าไปในตัวเธอและเธอก็ดูทุกข์ทรมานกับมันจริงๆส่วนทางด้านแดเนียลและแม่ชีที่ร่วมก่อเหตุพวกเขายังยืนยันว่านี่ไม่ใช่อาการป่วยแต่เป็นการถูกสิงร่องรอยของการโดนทำร้ายของคอนิซีเกิดจากการที่เธอทำร้ายตัวเองพวกเขาจึงต้องจับมัดเธอไว้นอกจากนี้คอนิซียังปฏิเสธที่จะดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยทำให้พวกเขามองว่านี่คือการต่อต้านอย่างแรงจึงเข้มงวดกับพิธีการมากขึ้นไม่นานโบสถ์ออร์โธดอกซ์ก็ได้ยุบในส่วนของสำนักแม่ชีไปศาลมีคำตัดสินจำคุกแดเนียลและแม่ชีทั้ง4ออกมาทำให้คดีนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดแต่นอกรอบนั้นยังเกิดการพูดคุยถกเถียงกันมาตลอดว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่ก็ยังไม่มีใครได้คำตอบและไม่มีใคร กล้าพอที่จะขุดคุ้ยหาคำตอบที่แท้จริง ก่อนจากกันไปถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดหลอนสามารถกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้มาร่วมเผชิญความสยองไปด้วยกัน ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี